อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปิดการ์ด เลข คิวแล้วได้การ์ดเปิดฟรีนะครับ ของน้อง เขามาให้ผมเปิดนะครับนะฮะ ก็เราไปดูกันเลยครับ ว่าจะได้ตัวดีไหม หลายคนก็ได้ตัวดีครับ แต่เปิดหลังๆจะได้ไม่ดี
ได้เหมือนผมนะครับเฮี้ยมากเลยครับได้เหมือนผมครับ
ได้เหมือนสเต็กไม่ได้นะครับ ไปดูครับ ผมเติมมาแล้วเลขคิวเรียบร้อยแล้ว แต่ของฟรีครับ นี่ครับ เอารับไปเลย
ให้แฟนทีหน่อย
อ่าเรามาดู
มาให้นายเปิดหนึ่งใบ
อ่าเปิดนะครับเปิดแพ็คเนี่ย อ่าผมจะให้เจ้าของเขาเปิดเอง อันแรก
สามบาท
โอ้ยวีเอร่าโอ้ยวีเอร่าไอ้สัตว์
โอ้ยไม่ได้ดูขอไปหนึ่งขอไปหนึ่ง ขอได้เลย สาม แต่ได้เบียร์ละ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะพี่เจ๊อย่าเพิ่งโกงนะ
ที่ก็ปีภาคมันกูเปิดได้การหน้าสิบสองล้านไอ้เหี้ยไม่ได้เบียร์ละไอ้สัตว์ แล้วนาย
โอ้โหวีเอร่ามาไอ้สัตว์
ให้นายดู เด็กไม่เปิดเลยด้วยเลย
โอ้โห เครื่องนี้ครับ
มันเป็นกระทรวงที่ไม่เคยเข้าวัด
ผมได้คานาโวโร
เข้าบ้านเนี่ย
บุกห้ามานี่ วันนี้ได้วีเอร่าอีกสุดยอดครับเครื่องนี้สุดยอด สุดยอดมากเลย อีกแพ็คหนึ่งนะครับ เอออีกใบหนึ่ง คงจะ เปิดรัวหรือว่ายังไงดี ออกดีกว่านะแล้วเข้าเข้าไหมมาเปิดอีก
ชอบใครบ้างอะเดี๋ยว
โอ้โหครับ แพ็คนี้สุดยอดเลยเลขเทลคุ้ม
จับไปไป
จัดไป ของผมมันคงใช่แค่ตัวเดียวแหละหรือปาเต้จะเปิดไหม
ไม่เปิดเลย
ไม่เปิดเลยอ่ะ จัดเลยนายจะจัดเองไหม
ใคร
อ่ะเปิดเลย อ่ะให้พี่เหรอโอเคงั้น
เข้าตอนนี้อะไรตอนนี้
โอ้ มันจะได้ไหมได้มาตัวดีตัวหนึ่งแค่นั้นแหละ จี เอ็ม คงจะไม่ใจดีขนาดนั้นให้สักสองตัว อือหือมัน เนี่ยบอกแล้ว จี เอ็ม ก็ให้แค่ตัวเดียว มาตัวเดียวแค่นั้นแหละ แต่วีเอร่าก็คุ้มแล้ว
เอาไปตาย
โอ้โหวีเอร่า
ไปมาแค่ครึ่งหลอดอะ
วีเอร่านะครับ ของน้องเขาครับตัวเนี้ย
เฮ้ย
เป็น ไอ ดี ทำใหม่ครับเขาให้ผมเปิดให้ ผมค่าทีมยังอยู่ที่ร้อยสิบสองล้านอยู่เลยครับตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูนักเตะ นักเตะก็ยัง
อืมได้ทีจะหกศูนย์เลย
เดี๋ยวเรา วีเอร่าครับใส่เข้าไปในทีมครับโอ้แต่วีเอร่าราคาลงจังเลยเนี่ย
เฮ้ยน้อยสามร้อย
วีเอร่านะครับคนเปิดได้เยอะครับ โอเคครับจะเอาเปิดเปิดการ์ดอื่นไหม
ซื้อ วี ไอ พี
ซื้อ วี ไอ พี จะขายเหรอวีร่า
จะเหลืออะไร
ขายจริงนะ เอาขายก็ซื้อ วี ไอ พี
คอยซื้อตัวอื่นเข้าเลย
เดี๋ยว น้องเขาให้ซื้อ วี ไอ พี ครับเดี๋ยวผมซื้อ วี ไอ พี ให้น้องเขา หนึ่งวันพอนะ
ครับ
โอเคหนึ่งวัน
ไม่มีเช็คอะไรอีกแล้ว
อ่าแล้วก็ขายขายจริงหรือว่าเก็บไว้
ขาย
ขายเดี๋ยวน้องให้ไปขายน้องเขาจะขายเท่าไหร่นะครับเตรียมไปดึงกันเลยนะครับ
ขายเลยสองตัว
อ่าร้อยสามสิบขายร้อยสามสิบเลย หรือจะลดต่ำกว่านี้
ยังไงก็ได้
อ่าผมเอาขายครับ ร้อยร้อยยี่สิบห้าเออ นี่ครับ เราลดครับเดี๋ยวขายได้แป๊บเดียวครับ ขายครับแป๊บเดียวได้
แล้ว น้อยเออผมเรียกอะไร
แล้วน้อยเออขายด้วย
ใช่
อ่าพอขายไปเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มันมีอยู่ตัวเดียว บางคนนะครับมีบวกห้าผมเห็นหลายตัว มีอยู่ตัวเดียวครับไปตั้งราคาต่ำเราจะต่ำไว้ทำไมราคา